สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านวันนี้ยินดีเข้าสู่รายการ เหรียญที่น่าสนใจแนะนำ นะครับ เป็นเหรียญจอร์จ วอชิงตันนะครับเป็นเนื้อเงิน นะ เหรียญที่นำเสนอนี้จะมีปี 1942 และ 1951 นะครับ รับซื้อนะครับถ้าใครมีรับซื้อนะ 2 ปีนี้ครับนี่เป็นเหรียญเงินนะครับเป็นเหรียญเงิน นะครับ ใครมีติดต่อมาได้เลยครับให้ราคาสูงนะ ตามนี้ครับผู้ชมนะตามนี้นะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ไว้พบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ